สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้โบก็เข้ามาทักทายนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้จะมีของดีมาแนะนำเนาะสำหรับคนที่ชอบแว็กขนนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาที่จะไปออกข้างนอกแล้วนะ ไม่ต้องไปที่ร้านไม่ต้องหุยเสียเวลานั่งรถนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะคะ แล้วก็เราสามารถทำได้เองที่บ้านนะคะ มีตัวช่วยดีๆแบบนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นอะไรที่ไหนเลย ก็เจ้าตัวนี้เองนะคะ All Wax นะคะ มีทั้งหมดสี่สีด้วยนะคะ ด้วยกันนะคะ สีฟ้านะคะ กลิ่นน้ำแร่เนาะ สีชมพูกลิ่นเบอร์รี่นะคะ แล้วก็สีส้มกลิ่นลูกพีชนะคะ สีเขียวกลิ่นแอปเปิลเขียวนะคะ แต่ละตัวก็สูตรเหมือนกันไหมก็เหมือนกันแต่แตกต่างที่กลิ่นนะคะ ตัวนี้สามารถทำได้เองได้ที่บ้านนะคะกำจัดขนในรูปแบบเดิมๆที่แบบน่าเบื่อวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือโดยส่วนตัวของโบเองนะ ถ้าโบจะใช้ก็คือจะใช้กับแว็กขนหน้าขนคิ้วอะไรต่างๆนานาพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะหนึ่งกล่องนะคะ มีทั้งหมดสิบสองแผ่นนะคะ ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาท แล้วก็มีแผ่นทำความสะอาดนะคะ ก็คือแผ่นทำความสะอาดแบบขจัดคราบกาวของแว็กนะคะ เดี๋ยวโบจะออกมาให้ดูเนาะ คลิปนี้ขอเป็นคลิปแนะนำแล้วกัน และคลิปหน้าเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการใช้ให้นะคะหนึ่งกล่องก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ แผ่นแว็กจะเป็นอย่างนี้ นะคะ สะดวกสบายมากเลย คือเพื่อนๆนะโบแนะนำนิดนึงว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ย สมมติออกมาอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อนๆอยากจะแว็กขนหน้า ขนหน้าผากขนคิ้ว เพื่อนๆก็ตัดนะคะ ในปริมาณที่เพื่อนๆแบบ อยากจะแว็กอะอยากจะใช้มันจะได้ไม่เปลืองเนาะ ที่เหลือมันก็สามารถใช้ได้นะคะ แว็กได้ทุกส่วนเลย นี่ขนรักแร้ขนอะไรอย่างเงี้ยแว็กได้หมดเลยก็แปะแล้วก็ดึงนะคะ หรือ เอ่อคนที่ชอบ Brazilian wax อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ใช้ได้เหมือนกันลองดูลองดูนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะจาก All Wax นะ ก็กล่องละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท มีทั้งหมดสิบสองแผ่นถูกมากๆเลยอะ่ะ แล้วก็ใช้ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะ นี่ตอนนี้ก็ฝากไว้ก่อนนะคะ กับ All Wax นะ แผ่นแว็กขนนะคะ สะดวกสบายใช้ชีวิต easy easy นะคะ เพราะว่ามีแต่ละตัวนะ Beauty at Home โอเค ยังไงเดี๋ยวขอคลิปหน้านะ เดี๋ยวโบจะมาสาธิตวิธีการใช้ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับแผ่นกำจัดขนนะคะ All Wax สี่สี